1 โครินธ์ บทตี้ 7 แล้วเรื่องตี้หมู่ต้านเขียนมาเถิงข้าเจ้านั้น ขอตอบว่า ก๋านตี้ป้อจายบ่ยุ่งเกี่ยวกับแม่ญิงเลยก็ดีแล้ว แต่เพื่อป้องกั๋นก๋านล่วงประเวณี ป้อจายกู้คนควรมีเมียเป๋นของตั๋วเก่า และแม่ญิงกู้คนควรมีผัวเป๋นของตั๋วเก่า ผัวพึงประพฤติต่อเมียต๋ามสมควร และเมียก็พึงประพฤติต่อผัวต๋ามสมควรเจ้นเดียวกั๋น เมียบ่มีอำนาจเหนือร่างก๋ายของตั๋วเก่า แต่ผัวมีอำนาจเหนือร่างก๋ายของเมีย ทำนองเดียวกั๋น ผัวบ่มีอำนาจเหนือร่างก๋ายตั๋วเก่า แต่เมียมีอำนาจเหนือร่างก๋ายของผัว บ่ดีปฏิเสธก๋านอยู่ฮ่วมกั๋น เว้นแต่ได้ตกลงกั๋นเป๋นก๋านจั่วคราว เพื่ออุทิศตั๋วในก๋านถืออดอาหารและก๋านอธิษฐาน แล้วจึงก้อยมาอยู่ฮ่วมกั๋นแหมกำ เปื้อบ่หื้อซาตานชักจูงหื้อเยียะผิด ย้อนว่าตั๋วอดบ่ได้ ข้าเจ้ากล่าวจาอี้โดยได้ฮับอนุญาต บ่ใจ้เป๋นพระบัญชา ข้าเจ้าปรารถนาตี้จะหื้อกู้คนเป๋นเหมือนข้าเจ้า แต่กู้คนก็ได้ฮับของประทานจากพระเจ้าเหมาะกับตั๋ว คนนึ่งได้ฮับจาอี้ แหมคนนึ่งได้ฮับจาอั้น เหตุจาอั้นข้าเจ้าขอกล่าวแก่คนตี้ยังเป๋นโสด และพวกแม่ม่ายว่า ก๋านตี้เขาจะอยู่เหมือนข้าเจ้าก็ดีแล้ว แต่ถ้าเขายั้งใจ๋บ่ได้ ขอหื้อแต่งงานเหียเต๊อะ ย้อนว่าแต่งงานเหียก็ดีกว่ามีใจ๋เร่าร้อนด้วยกามราคะ ส่วนคนตี้แต่งงานแล้ว ข้าเจ้าขอสั่ง บ่ใจ้ข้าเจ้าสั่งเอง แต่องค์พระผู้เป๋นเจ้าทรงบัญชาว่า บ่ดีหื้อเมียละผัว แต่ถ้านางละผัวไป บ่ดีหื้อนางไปมีผัวใหม่ หรือบ่หื้อนางปิ๊กมาคืนดีกับผัวเก่า และบ่ดีหื้อผัวหย่าฮ้างกับเมียเลย ข้าเจ้าขอกล่าวแก่คนอื่นๆ นอกจากพวกนี้ องค์พระผู้เป๋นเจ้าบ่ได้ตรัส ว่าถ้าปี้น้องคนใดมีเมียตี้บ่เจื้อ และนางปอใจ๋ตี้จะอยู่กับผัว ผัวก็บ่ควรจะหย่านาง ถ้าแม่ญิงคนใดมีผัวตี้บ่เจื้อ และผัวปอใจ๋ตี้จะอยู่กับนาง นางก็บ่ควรหย่ากับผัวเลย ด้วยว่าผัวตี้บ่เจื้อนั้นได้ฮับก๋านทรงชำระหื้อบริสุทธิ์ตางเมีย และเมียตี้บ่เจื้อก็ได้ฮับก๋านทรงชำระหื้อบริสุทธิ์ตางผัว บ่จาอั้นลูกของท่านก็เป๋นมลทิน แต่บ่าเดี่ยวนี้ลูกเหล่านั้นก็บริสุทธิ์ แต่ถ้าคนตี้บ่เจื้อจะแยกไป ก็จงหื้อเขาไปเต๊อะ เรื่องจาอี้บ่จ๋ำเป๋นตี้ปี้น้องจายหญิงจะผูกมัดหื้อจ๋ำใจ๋อยู่ตวยกั๋น ย้อนว่าพระเจ้าได้ทรงฮ้องเขาหื้ออยู่อย่างสงบ โอท่านผู้เป๋นเมีย จาใดท่านจะฮู้ได้ว่าท่านจะจ้วยผัวหื้อรอดได้ก่อ โอท่านผู้เป๋นผัว จาใดท่านจะฮู้ได้ว่าท่านจะจ้วยเมียหื้อรอดได้ก่อ แต่ต๋ามตี้พระเจ้าได้ทรงประทานฐานะแก่แต่ละคนจาใด เมื่อองค์พระผู้เป๋นเจ้าได้ทรงฮ้องหื้อเขามาแล้ว ก็หื้อเขาดำรงอยู่ในฐานะนั้น ข้าเจ้าขอสั่งหื้อคริสตจักรตึงหมดเยียะต๋ามจาอั้น มีป้อจายคนใดตี้พระเจ้าทรงฮ้องเมื่อเขาได้ฮับพิธีเข้าสุนัตแล้ว หรือ บ่ดีหื้อเขาปิ๊กไปเป๋นเหมือนคนตี้บ่ได้เข้าสุนัต หรือมีป้อจายคนใดตี้พระเจ้าทรงฮ้องเมื่อเขาบ่ได้เข้าสุนัต หรือบ่ดีหื้อเขาเข้าสุนัตเลย ก๋านเข้าสุนัตบ่สำคัญอะหยัง และก๋านบ่เข้าสุนัตบ่สำคัญอะหยัง แต่ก๋านฮักษาพระบัญญัติของพระเจ้านั้นสำคัญ หื้อกู้คนอยู่ในฐานะตี้เขาอยู่เมื่อพระเจ้าทรงฮ้องนั้น พระเจ้าทรงฮ้องท่านเมื่อยังเป๋นทาสอยู่หรือ ก็อย่ากระวนกระวายย้อนว่าก๋านเป๋นทาสนั้น แต่ถ้าท่านสามารถไถ่ตั๋วออกได้ ก็ควรไถ่ดีกว่า ย้อนว่าผู้ใดตี้องค์พระผู้เป๋นเจ้าได้ทรงฮ้องเมื่อยังเป๋นทาสอยู่ ผู้นั้นเป๋นเสรีชนขององค์พระผู้เป๋นเจ้า เช่นเดียวกับคนตี้ได้ฮับก๋านทรงฮ้องเมื่อเป๋นเสรีชน คนนั้นเป๋นผู้ฮับใจ๊ของพระคริสต์ พระเจ้าทรงซื้อท่านไว้ต๋ามราคา บ่ดีเข้าไปเป๋นทาสของมนุษย์เลย ปี้น้องตังหลาย มนุษย์กู้คนดำรงอยู่ในฐานะอันใดเมื่อพระเจ้าทรงฮ้อง ก็หื้อผู้นั้นอยู่กับพระเจ้าในฐานะนั้น แล้วเรื่องแม่ญิงสาวพรหมจารีนั้น ข้าเจ้าบ่ได้ฮับพระบัญชาจากองค์พระผู้เป๋นเจ้า แต่ข้าเจ้าก็ขอออกความเห็นในฐานะเป๋นผู้ตี้ได้ฮับเมตต๋าจากองค์พระผู้เป๋นเจ้า หื้อเป๋นผู้ตี้ไว้ใจ๋ได้ จาอั้น ย้อนว่าเหตุความยากลำบากตี้มีอยู่ในเวลานี้ ข้าเจ้าหันว่ากู้คนควรอยู่อย่างตี้เขาอยู่บ่าเดี่ยวนี้ ท่านมีเมียแล้วกา บ่ดีหาช่องตี้จะหย่าเมียของท่านเลย ท่านหย่าจากเมียแล้วกา อย่าหาเมียใหม่เลย ถ้าท่านจะแต่งงานก็บ่มีความผิด และถ้าแม่ญิงสาวพรหมจารีจะแต่งงานก็บ่มีความผิด แต่คนตี้แต่งงานนั้นคงจะต้องยุ่งยากลำบากในฝ่ายเนื้อหนัง แต่ข้าเจ้าปรารถนาตี้จะหื้อท่านป๊นจากความยุ่งยากนั้น ปี้น้องตังหลาย ข้าเจ้าหมายความว่ายุคนี้ก็สั้นนักแล้ว ตั้งแต่นี้ไปหื้อคนเหล่านั้นมีเมียดำเนินจีวิตเหมือนกับบ่มีเมีย และหื้อคนตี้เศร้าโศกเป๋นเหมือนกับบ่ได้เศร้าโศก และผู้ตี้ชื่นชมยินดี หื้อบ่ได้เหมือนกับบ่ได้ชื่นชมยินดี และผู้ตี้ซื้อก็หื้อดำเนินจีวิตเหมือนกับว่าเขาบ่มีกรรมสิทธิ์เหนืออะหยังเลย และคนตี้ใจ๊ของโลกนี้ก็หื้อเป๋นเหมือนกับบ่ได้ใจ๊อย่างเต๋มตี้เลย ย้อนว่าความนิยมของโลกนี้ก่ำลังล่วงไป ข้าเจ้าอยากหื้อท่านป๊นจากความสาละวนวุ่นวาย ฝ่ายคนตี้บ่มีเมียก็สาละวนในก๋านงานขององค์พระผู้เป๋นเจ้า เปื้อจะเยียะสิ่งตี้เป๋นตี้พอพระทัยขององค์พระผู้เป๋นเจ้า แต่คนตี้มีเมียแล้วก็สาละวนในก๋านงานของโลกนี้ เปื้อจะเยียะสิ่งตี้เมียพอใจ๋ มีความแตกต่างกั๋นระหว่างเมียและสาวพรหมจารี แม่ญิงตี้ยังบ่แต่งงานก็สาละวนในก๋านงานขององค์พระผู้เป๋นเจ้า เปื้อจะได้เป๋นคนบริสุทธิ์ทั้งก๋ายและจิตใจ๋ แต่แม่ญิงตี้มีผัวแล้วก็สาละวนในก๋านงานของโลกนี้ เปื้อจะเยียะสิ่งตี้เป๋นตี้พึงพอใจ๋ของผัว ข้าเจ้าว่าอย่างจาอี้ก็เปื้อประโยชน์ของท่าน บ่ใจ้เอาบ่วงบาศมาคล้องท่าน แต่เปื้อความเป๋นระเบียบ หื้อท่านปฏิบัติองค์พระผู้เป๋นเจ้าโดยปราศจากใจ๋สองฝักสองฝ่าย แต่ถ้าป้อจายใดกึ๊ดว่าเขาเยียะต่อสาวพรหมจารีของเขาอย่างสมควรบ่ได้ และถ้าแม่ญิงนั้นมีอายุผ่านวัยหนุ่มสาวแล้ว แล้วต้องเยียะอย่างใดอย่างนึ่ง ก็หื้อเขาเยียะต๋ามปรารถนา จงหื้อเขาแต่งงานเหีย เขาบ่ได้เยียะสิ่งใดผิด แต่ถ้าจายใดตี้ตั้งใจ๋แน่วแน่ และหันว่าบ่มีความจ๋ำเป๋น แต่เขาบังคับใจ๋ตั๋วเก่าบ่ได้ และตั้งใจ๋ว่าจะหื้อแม่ญิงนั้นเป๋นพรหมจารีต่อไป เขาก็กระทำดีแล้ว เหตุจาอั้น ผู้ใดตี้เป๋นแม่ญิงนั้นแต่งงานก็ทำดีอยู่ แต่ผู้ตี้บ่หื้อแต่งงานก็ทำดีกว่า ตราบใดตี้ผัวยังมีจีวิตอยู่ เมียก็ต้องอยู่กับผัวต๋ามกฎหมาย แต่ถ้าผัวต๋าย นางก็เป๋นอิสระ จะแต่งงานกับจายใดก็ได้ต๋ามใจ๋ ในองค์พระผู้เป๋นเจ้าเต้าอั้น แต่ต๋ามความเห็นของข้าเจ้า ก็หันว่าถ้านางอยู่คนเดียวจะเป๋นสุขกว่า และข้าเจ้ากึ๊ดว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ฝ่ายข้าเจ้าตวย